เริ่มแล้วตั้งแต่คืนนี้ลมบนส่งสัญญาณแปรปรวน พยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม ถึง 4 มกราคมนี้ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้ใช่ครับเป็นช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันอังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับมาสังเกตบริเวณทางทะเลจีนใต้ จากกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันนี้เป็นต้นไปกระแสลมบนเริ่มส่งสัญญาณเปลี่ยนแปลงอีกครั้งโดยจากมีกำลังแรงจะเริ่มอ่อนกำลังลงนั่นเองครับสังเกตนะครับปื้นหรือว่าแถบสีที่ปกคลุมอยู่แถวทะเลจีนใต้และบริเวณปลายแหลมยวน กระแสของลมมีกำลังค่อนข้างอยู่ที่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากกำลังแรงลมระดับนี้พี่น้องชาวเดินเรือชาวประมงก็อย่าเพิ่งประมาทนะครับอาจจะพบเจอกับคลื่นลมค่อนข้างแรงในบางพื้นที่ได้อยู่นะครับเพราะมีแนวโน้มที่มีกำลังแรงและเริ่มอ่อนกำลังลงเท่านั้นแต่ณปัจจุบันในบางพื้นที่ในบางช่วงเวลาท่านอาจพบเจอกับสภาวะที่มีความรุนแรงอยู่นั่นเองนะครับมาดูในบริเวณทางภาคใต้นะครับส่วนใหญ่นะครับลมยังคงค่อนข้างแรงอยู่นะครับเนื่องจากว่าลมบนยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงและปริมาณของฝนกำลังจะค่อยๆดีขึ้นหรือว่ากำลังจะลดลงในบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างนั่นเองนะครับโดยปริมาณของฝนที่เพิ่มขึ้นทางภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างก่อนหน้านี้นะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือก็คือพายุที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งมาบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างและทางประเทศมาเลส่งผลทำให้มวลอากาศเย็นมีกำลังแรงนะครับและอุณหภูมิลดลงทางประเทศไทยตอนบนประกอบกับนะครับกระแสลมบนมีกำลังแรงส่งผลทำให้ทางภาคใต้ปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นแต่ณปัจจุบันหย่อมความกดอากาศต่ำหรือก็คือพายุได้อ่อนกำลังลงและสลายตัวลงไปแล้วก็จะส่งผลต่อไปกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลอากาศเย็นนั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลอากาศเย็นตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้เป็นต้นไปใช่ครับช่วงเย็นย่ำค่ำมืดของวันอังคารที่ 26 ธันวาคมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าปื้นที่เป็นสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน จะเริ่มค่อยๆเจือจางนะครับ ปื้นสีจะเริ่มค่อยๆอ่อนลง จะเหลือเพียงแค่ปื้นสีน้ำตาลค่อนข้างอ่อนนะครับ ค่อนๆไปทางสีขาว หมายความว่าบริเวณความกดอากาศสูง หรือก็คือมวลอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้มีกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน ภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และบริเวณทางภาคใต้ตอนบน จะเริ่มค่อยๆอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงเย็นนี้เป็นต้นไป แต่ความเย็นอ่อนกำลังลงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ฉะนั้นหมายความว่าก็จะหลงเหลือความเย็นที่มีอากาศเย็นถึงค่อนข้างหนาวได้ในช่วงตอนเช้า โดยเฉพาะในช่วงเช้าของบริเวณทางภาคเหนือกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับกระแสลมบนยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงได้อยู่ในบางช่วงเวลาในบางพื้นที่ เนื่องจากว่ามีแนวโน้มที่เริ่มค่อยๆอ่อนกำลังลงเท่านั้น แต่ณปัจจุบันยังคงมีกำลังแรงได้อยู่ในบางพื้นที่นะครับสำหรับบริเวณทางยอดดอยของทางภาคเหนือ ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมถึงให้เพิ่มความระมัดระวังในอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเสืบเนื่องจากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้ง ประกอบกับมีลมค่อนข้างแรงได้อยู่ จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาดูบริเวณทางภาคใต้ตอนล่างทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้ ทางภาคใต้ตอนล่างยังคงพบเจอกับสภาพอากาศที่มีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ โดยมีแนวโน้มปริมาณของฝนกำลังจะค่อยๆลดลงนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ที่ยังมีปริมาณของฝนตกและก็ปกคลุมทางภาคใต้ตอนล่างได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยและทางภาคใต้ ส่งผลทำให้ทางภาคใต้ตอนล่างครับ ยังคงพบเจอกับฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณทางภาคใต้ตอนล่าง ให้ระวังอันตรายจากปริมาณของฝนตกหนัก และปริมาณฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงอยู่ครับ โดยทางทะเลจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณชายฝั่งของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก ให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือชาวประมง ในบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเดินเรือกันด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 ธันวาคมนี้สำหรับลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า บริเวณทางภาคเหนือในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างไปทางหนาว บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้ อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นช่วงตอนเช้า และถึงค่อนข้างหนาวได้ ประกอบกับลมยังคงค่อนข้างแรงอยู่นะครับ บริเวณทางยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้ โดยอุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณทางภาคกลางช่วงตอนเช้ายังคงมีอากาศเย็นประกอบกับลมค่อนข้างแรงได้อยู่นะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะเกิดอากาศเย็นในช่วงตอนเช้ากับลมค่อนข้างแรง บวกกับมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยกระจายตัวได้ในบางแห่ง แต่ว่าค่อนข้างเบาบางนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตรนั่นเองครับ ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ ทางตอนบนของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็น โดยมีปริมาณของฝนตกเล็กน้อยในบางแห่ง ทางตอนล่างของทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนั้น จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ ใช่ครับ 40-60% ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักบางแห่ง เช่นทางจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนั่นเองครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40% ของพื้นที่ ใช่ครับ 30-40% ของพื้นที่ ส่วนมากทางจังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนั่นเองครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นช่วงตอนเช้า ปริมาณของฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูในเรื่องของความเย็นใช่ครับ ก็คือในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง และมวลอากาศเย็นนะครับ แอดมินจะทำการเล่นโมเดลต่อไป ในช่วงตั้งแต่เย็นย่ำค่ำมืดของวันที่ 26 ไปหาช่วงเช้าของวันที่ 27 นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างของความเย็นที่ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพุธที่ 27 นะครับ ปื้นที่เป็นสีน้ำตาล ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนด้วยสีค่อนข้างเข้ม ฉะนั้นหมายความว่าความเย็นยังคงปกคลุมด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงนะครับ และจะเริ่มอ่อนกำลังลงหรือว่าท่านผู้ชมจะสัมผัสอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนลงเล็กน้อย ได้อย่างชัดเจนตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นไปครับ และในรอบนี้นะครับความเย็นจะอ่อนกำลังแบบยาวๆครับ จนถึงช่วงวันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคมปีหน้ากันเลยทีเดียว ปี 2567 นั่นเองนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า จากปัจจัยลักษณะสภาพอากาศที่เป็นเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะสูงขึ้น ก็คือทางประเทศไทยอุณหภูมิจะสูงขึ้น จะมีอากาศที่อบอุ่นขึ้น กับจะเกิดหมอกเกิดขึ้นในช่วงตอนเช้า โดยทางภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าได้อยู่นะครับ ส่วนทางภาคกลาง ทางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นเฉยๆนะครับสำหรับหลังจากนั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่มาปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงและจะมีลมค่อนข้างแรงเกิดขึ้น จากนั้นมาดูในเรื่องของกระแสลมบนชั้นบรรยากาศระดับฐานเมฆกันบ้างนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงตั้งแต่เย็นยามค่ำมืดของวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 27 ธันวาคม กระแสลมบนมีแนวโน้มที่จะอ่อนกำลังลง แต่ยังคงมีกำลังแรงได้อยู่ในบางพื้นที่ โดยกระแสลมบนนี้จะเริ่มอ่อนกำลังลงให้เห็นกันได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นไปก็จะเริ่มค่อยๆสงบลงจนถึงช่วงวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณทางอ่าวไทยทางภาคใต้ก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้ทางภาคใต้ตอนล่างยังคงมีปริมาณของฝนตกกระจายตัวในบางแห่งคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีกำลังปานกลางโดยบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรหลังจากนั้นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยและทางภาคใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งทำให้คลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างเริ่มมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรและบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรนั่นเองนะครับหากว่าโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงหรือสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงเช่นไรแอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันอีกครั้งในคลิปต่อๆไปนะครับหากท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ